บ้านป้อรสครับ งดงามมากเลยครับ เต็มไปด้วยฝีมือ แล้วก็ความประณีตในการสร้างครับ นะครับเป็นฝีมือในยุคสำคัญของคนยองที่โยกย้ายมาจากลำปูนแล้วก็มาก่อสร้างสร้างตัวแปลงหอแปลงเฮือนนี่ครับ นี่ก็เป็นชุมชนบ้านสันสลีครับ ครับผมไปเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูตังในครับ เฮือนของป้อรสนี่เปิ้นละเอียดแล้วก็งามขนาดแล้วครับ แล้วก็มีการใช้งานที่ดีครับ โอ้เปิ้นใช้เวลาสร้างเป็นสามสี่ปีพุ่นครับ ครับผมครับผมเนี่ยครับเนี่ยลวดลายที่เห็นนะครับ เนี่ยมันเป็นเนี่ยสิ่งสำคัญที่สะท้อนออกถึงโลงคนยองในเขตนี้ครับเนี่ยครับ เนี่ยเป็นการต้อนรับแขกอย่างดีเลยนะครับ ครับผมหนาแน่นมากเลยครับ นี่คือภายในครับ ครับบรรยากาศดีขนาดเลยครับ นี่ก็เป็นหิ้งพระครับ แล้วก็อันนี้เป็นรูปพ่อแม่ที่ไว้ครับ อันนี้ครับ นี่คือนี่ครับป้อรสครับ แล้วก็แม่หอมครับ ครับก็สองห้องนอนตามฮีตนะครับ
เดี๋ยวหน่อย
พี่ไรครับ ตอนนี้พี่ไรอายุตาใดแล้วครับ
หกสิบห้าปี
ครับพี่ไรครับ พี่ไรนี่มีพี่น้องกี่คนครับ
มีเก้าคนด้วยกัน
อ๋อ พี่ไรนี่ดูแลพ่อแม่เนาะ
เจ้า
จากพี่น้องเก้าคนเนาะ
เจ้า
จนได้อยู่รักษาเงินหลังนี้เนาะ เงินหลังนี้นี่เป็นเงินไข่แปลงไว้ครับ
เจ้า ป้อ
แล้วก็มันต้องพูดถึงในความผูกพันเนาะ เราก็อยู่เกิดตั้งแต่นี่เนาะ
เจ้า
อยู่มาจนถึงปัจจุบันก็หกสิบห้าปีได้เห็นอย่างโดยตลอดเนาะ ผมว่าจากที่เราผ่านๆมาทั้งหมดในโลงบ้านเฮาเนี่ยนะ อย่างมาเนี่ยทุกคนมันเป็นความผูกพันและอบอุ่นเนาะ หมายความว่าอยากสอบถามมีความรู้สึกผูกพันอย่างใดกับบ้านครับ จนอยู่มาม่วนจนถึงวันนี้ครับ
สร้างไว้เนาะ
เพราะว่าเราเกิดนี่ เปิ้นสร้างไว้เรานี่ เราเกิดใหญ่กับบ้านหลังนี้เนาะ
ครับผม
ก็มีพี่น้องรวมกัน ก็ตอนนั้นมันอยู่ด้วยกันเป็นหมู่ เป็นเป็นนี่เลย
โอ้อบอุ่นเนาะ
อบอุ่น ตึงมีตึงป้อตึงแม่ มีตึงปี้ตึงน้อง ก็อบอุ่นโตย
มันได้กู้แล้วก็แยก
แล้วก็ เป็นเจ้าไร่เจ้านาเนาะ
เพิ่นได้กู้แล้วก็แยก
ครับผม
เจ้าไร่เจ้านา ช่วยป้อช่วยแม่
ผม ผมขอถามครับ ผมนึกภาพว่าถ้ามีพี่น้องเก้าคนเนี่ย เขากินข้าวล้อมวงกันอย่างไรครับ
สองโมง
มันมีสองจั้นเลยเจ้า
กะ กะ มันอย่างใดครับ
มันล้อมวงกันแล้วก็มี มีสองจั้นเจ้า
สองรอบอะ แล้ว แล้วรอบไหนนี่เป็นไผ
รอบเดียว รอบไหนเป็นเด็กน้อยหมด
เป็นเป็นลูกเป็น
เป็นเด็กน้อย
ลูกเล็ก
ลูกแล้วก็
อ๋อ
น้อยหมด
ปี้ป้ออยู่ตังนอก
อ่าฮะ กะกะ
อือ ความอบอุ่นเกินไป
โอ้ โอ้ เกินไป
เกินไปมีสองจั้นกัน <laughs>
<laughs>
สุดมัน
เฮือนหลังนี้เนี่ย สมัยก่อนตอนปีใหม่มันเป็นเฮือนเก่าเนาะ เป็นยังบรรยากาศไปได้บ้างครับ
เจ้า บรรยากาศอบอุ่นดี เพราะว่ามารวมกัน พร้อมสงกรานต์ปีใหม่
อ๋อ อ๋อ
ปี้น้อง พ่อแม่มันอยู่ด้วยกันหมดเลย
อดๆเลยเนาะ
อดอด
อย่างว่าเมื่อกี้เนาะ อบอุ่นเกินไปเนาะ จนพออิดเนาะ
เออ
ลูก
ครับผมในฐานะเนาะเป็น ว่าไปแล้วเนี่ยของที่เคยเป็นสิ่งสำคัญเนาะเป็นเฮือนเก๊าอย่างทั้งหลายในโลกบ้านเฮาเชียงแสนอย่างเองเนี่ยก็ลดน้อยถอยลงเนาะในโลกสันสลีที่มีอันนี้ก็เป็นหนึ่งในห้าหกหลังอะไรที่เหลืออยู่เนาะ พี่ พี่ใด จะอู้อย่างใดเนาะฝากกำอู้กับทีมศูนย์อนุรักษ์เขาอย่างใดบ้างครับ
เพราะว่าเฮือนเฮือนเฮือนสมัยเก่านี่ต้องอนุรักษ์ไว้ เพราะว่าหลานลูกหลานก็จะว่าบ่ให้ขายเอาไว้
ครับผม
เป็นอนุรักษ์ของเก่าๆเดิมๆ